เมเปิ้ลบอกต่อวันนี้นะคะ จะพาไปทานของอร่อยๆใกล้ๆสวนเราค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะพาไปชิมของอร่อยที่ร้านอาหารในตำบลลาดหญ้าใกล้ๆกันกับที่สวนเมเปิ้ลนะคะ นั่นก็คือครัวภักดีค่ะ ร้านอาหารชื่อดังในตำบลลาดหญ้าที่ห่างจากสวนเมเปิ้ลของเราเพียง ห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงนะคะ จนถึง ห้า ทุ่มเต็มๆเลยค่ะ ที่ร้านนะคะ มีเมนูหลากหลายให้เลือกชิมกว่า สี่ร้อย เมนูไม่ต้องรออาหารนานทั้งอาหารไทย อาหารท้องถิ่นรสชาติเนี่ยจัดจ้านถูกปากแน่นอนค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีของหวานแล้วก็เครื่องดื่มเย็นๆ ไว้เติมความสดชื่นหลังอาหารด้วยค่ะ ใครที่กำลังมองหาร้านอร่อย บรรยากาศอบอุ่น พร้อมห้องแอร์เย็นๆ นั่งทานสบายๆ ครัวภักดีคือคำตอบเลยค่ะ แถมที่ร้านนะคะยังมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย ร้านนี้นะคะ เป็นร้านอาหารทางผ่านที่จะขึ้นไปอำเภอศรีสวัสดิ์ค่ะ สามารถรองรับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารแบบครอบครัว แบบกลุ่มเพื่อน นอกจากนี้นะคะยังสามารถรองรับกรุ๊ปทัวร์ต่างๆ ได้ด้วยค่ะ เพราะว่าร้านเนี่ยกว้างขวางห้องน้ำเยอะอาหารก็ราคาย่อมเยานะคะ และวันนี้นะคะเราสั่งเมนูแนะนำของร้านมาทั้งหมด ห้า เมนูค่ะ แต่ก็จะมีอยู่หนึ่งเมนูนะคะ ที่นอกเหนือจากเมนูแนะนำนั่นก็คือแกงป่า มาเมืองกาญเนี่ยไม่สั่งทานไม่ได้เลยนะคะ เหมือนมาไม่ถึง และร้านนี้นะคะ การันตีความอร่อยกว่า สามสิบ ปีค่ะ และเมนูที่ขึ้นชื่อของร้านนี้อีกหนึ่งเมนูเลยก็คือแกงคั่วหอยขมคุณมันมาพร้อมกันกับน้ำแกงที่คลุกคลิกและเครื่องสมุนไพรแน่น ๆ แบบนี้ แต่มันจะมีอีกหนึ่งอย่างเป็นสิ่งที่ the best ที่สุดนั่นก็คือสามชั้นทอดน้ำปลาคุณทอดมาร้อนๆนะ แล้วราดด้วยน้ำปลาแบบนี้นะ หืมกัดเข้าไปนี่กรอบมากค่ะ ไปต่อที่ทอดมันปลากายนะคะ กัดเข้าไปคำแรกนี่เด้งสู้ฟันมากๆค่ะ ตอนเขาปั้นนะ เขาปั้นแบบเต็มไม้เต็มมือเลย มากันที่ห่อหมกในลูกมะพร้าวนะคะ แล้วมะพร้าวที่ใช้เป็นมะพร้าวอ่อนด้วยเนื้อก็อ่อน ความละมุนละไมนี้เมื่อได้เข้าไปอยู่ในปากเราแล้วนั้น และขอปิดจบที่เมนูนี้นะคะ เมนูนี้เนี่ยคือเมนูหอยกระทะคุณ อารมณ์แบบคล้ายๆ หอยทอดเนาะ เป็นหอยกระทะร้อนที่เขาเปลี่ยนจากแป้งเนี่ยเป็นไข่ค่ะ หอยเขานะเป็นหอยที่ไซส์ใหญ่มากพรีเมียมสุดๆ ทานพร้อมกันกับถั่วงอกนะ เข้ากันสุดๆ และถ้าใครนะคะที่อยากพาคุณพ่อคุณแม่มาทาน หรือกรุ๊ปของท่านเนี่ยเป็นกรุ๊ปแบบสวเนาะผู้สูงวัย ร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่ support ผู้สูงวัยมากที่สุดเพราะทั้งทางขึ้นร้านแล้วก็ทางไปห้องน้ำเนี่ยเป็นทางลาดค่ะ ถ้าใครผ่านก่อนนะคะ ก็สามารถแวะชิมได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครผ่านในช่วงที่สวนเมเปิลเปิดให้บริการเที่ยวสวนเมเปิลเสร็จแล้วสามารถนำใบเสร็จค่าเข้าชมสวนไปเป็นส่วนลดได้ค่ะ โดยจะลดค่าอาหารลงถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะขายอาหารก็ถูกอยู่แล้วยังลดให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะท้ายคลิปนี้นะคะ อย่าลืมแวะมาเดินเล่นที่สวนเมเปิลของพวกเรานะคะ แล้วคุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่สดชื่น เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีสัตว์น่ารักหลากหลายชนิดให้ได้ชมและถ่ายรูปกันสวนเมเปิลนะคะ
ค่ะ
จะเปิดให้เที่ยวชมตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์ในปีหน้าเลยนะคะ ในสวนเนี่ยมีจุดถ่ายรูปมากมาย มีมุมสบายนั่งพักผ่อนท่ามกลางต้นไม้เขียวขจี มาเดินเล่นสูดอากาศบริสุทธิ์ให้สดชื่นหรือจะมาเลือกซื้อของฝากจากชุมชนติดไม้ติดมือกลับบ้านก็มีนะคะ
หรือ
หากอยากเข้าเที่ยวชมสวนด้านในก็จะมีค่าบริการเพียงท่านละ หนึ่ง ร้อยสามสิบเก้า บาทที่จะไปพร้อมกับส่วนลดด้านในสวนถึง
ค่ะ
แปดสิบ บาทเลยนะคะเปิ้ลบอกต่อวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ
เม